Hello everyone. I just finished class. เลิกเรียนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ หนูก็เลิกเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นมาก เริ่มหนาวสี่ทุ่มแล้วนะจ๊ะ ก็จะเดินไปหารถ ก็วันนี้ก็โชคดีอีกครั้งหนึ่ง ได้ที่จอดรถฟรีเอ่อก็จะคุยกับเพื่อนๆก่อนเนาะก็จะทำคลิปก่อนเข้าบ้านวันนี้มีอะไรคุยเหรอ ก็หนูก็ดีใจโชคดี มีเพื่อนได้เพื่อนใหม่ลองนักศึกษาแลกเปลี่ยนนักศึกษานักศึกษา international ก็นักศึกษาแลกเปลี่ยนเนาะก็มีนักเรียน international มาจากอิหร่าน มาจากสวีเดน มาจากเยอรมัน ก็ได้มีเพื่อนใหม่ แล้วก็หนูก็เขาก็ขอแบบเนอเธอพูดยังไงให้ได้สำเนียงอย่างเธอพูดเก่งจัง หนูก็บอกโอ้ยหนูแค่พูดเก่งแต่ภาษาเขียนอะหนูเริ่มเขียนเพี้ยนแล้ว เพราะว่าตั้งแต่หนูเรียนจบ college น่ะมันก็ยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว แต่พอเราเรียนจบ college น่ะเราไม่ได้เรียนภาษาอีกแล้วนะแบบว่าไม่มีเรียน grammar นู่นนี่นั่น มันก็เลยแบบทำให้ภาษาเราตก แต่ยิ่งเราเป็นแบบ level พอเรียนปริญญาโทนู่นนี่นั่นน่ะ ภาษาเขียนนี่มันสำคัญมาก เพราะว่าเราต้องเขียนแบบไม่มีไม่มี mistake ไม่มีต้องเขียนให้มันถูก เออ แล้วไอ้ภาษาเขียนนี้มันมันยากเนาะ มันสำคัญตรงที่แบบถ้าเราเขียนแล้วก็คนเข้าใจเนื้อหาเข้าใจคำคิดเรา เราแบบไม่สับสนซอกแซก แล้วก็แบบเวลาเราอ่านหนังสือ เราสรุปได้เร็วและง่ายมากนะ มันก็จะช่วยให้เราได้คะแนนดีขึ้น แล้วก็เราทำการบ้านก็เอ่อ effective effective ก็คืออืมไม่ใช้เวลาเยอะแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็มีคุณภาพเร็วโน่นนั่น โอ้ย พระเจ้าช่วยมันหนาว So basically I just made a lot of friends, um international friend international friends. โอ้ยมีคนมาเยอะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเลิกเรียน ก็มีภาษาอังกฤษตอนนี้ก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆ อยากจะทำคลิปก่อน So I just wanna make a small clip talking with everybody before I go to before I go home because my car is parked not far from here. So yeah, it's very uh, It's cold เย็นมาก โอ้ ปากสั่น เอ่อ การบ้านก็เยอะ สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านี่แบบสอบเกือบทุกวันเลยแบบ โอ้ ไม่ให้พูดเลย ต้องส่งการบ้านอาจารย์ตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย ไม่ใช่ว่าหนูทำไม่ได้ มันก็แค่แบบหนูทำได้ แต่ว่าหนู หนูช่วงนี้ก็มี มีหลายๆต่าง มีหลายอย่างที่หนูต้องเคลียร์ ต้องจัดการ แล้วก็ follow up แล้วก็มี อ่า client file ก็มีเอกสารของลูกค้าที่หนูต้องจัดการเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบตอนนี้ก็สามสัปดาห์ผ่านไปแล้ว เทอมเปิด เดี๋ยวนู่นนี่นั่นก็เข้ามา แล้วก็ mid term โอ้ย mid term นี่ยิ่งปวดหัว แล้วก็ต้องติวหนังสือหนัก ก็ช่วงนี้หนูก็คงแบบ ถ้าไลฟ์หนูคงไลฟ์ไม่แค่ไม่เกินสองชั่วโมง นู่นนี่นั่น ก็แบบเอาที่หนูทำได้ แต่ก็หนูก็ไม่อยากจะทิ้ง เอ่อ ไอ้นี้ ไม่นั้นมันจะใช้เวลาทำกลับคืนมามันจะยากเนาะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ยังแวะเข้ามาให้กำลังใจ เอ่อ อ่า คอนเทนต์หนูมันอาจจะแบบไม่ ไม่น่าสนใจเหมือนเพื่อนๆคนอื่น แต่ว่าอันนี้ก็เป็นชีวิตของ เอ่อ คนต่างแดนที่มาอยู่ เอ่อ ไกลบ้านที่แบบหนูก็สัญชาติแคนาดา So I'm basically Canadian living in Canada เนาะ ก็ให้ดูตามชีวิตว่าชีวิตหนูก็ต้องเป็นนักศึกษากลับคืนมาเรียนหนังสือเพื่อ เอิ่ม เปลี่ยนอนาคตให้มีอนาคตที่ดี ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนมันไม่ดี มันก็แค่แบบ เอ่อ เรามาเรียนพอโตให้ ให้แบบเปิดโอกาสให้ตัวเองขึ้น โอเคจ้ะเพื่อนๆ หนู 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 เอ่อ คางสั่นแล้วมันหนาวแล้ว หนู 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 หนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะ โอเคจ้า บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคน Good night นอนหลับฝันดี แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ บ๊ายบาย Bye everyone. Have a good night and travel safe and be good.